สลักเพชรจมเนี่ยไม่ใช่หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าปวดสะโพกร้าวลงขาเนี่ยจะเป็นอาการมาจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเสมอไป ต้องแยกแยะก่อน ถ้าเป็นสลักเพชรจมปัญหาเกิดจากกล้ามเนื้อสะโพกที่อยู่ในก้นหรืออยู่ในลึกๆเนี่ยเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อ piriformis เนี่ยมันไปกดทับหนีบทับเส้นประสาท แล้วมันจะทำให้ปวดตั้งแต่ช่วงก้นเนี่ยชาร้าวมาถึงขา แต่ว่าถ้าเป็นหมอนรองเนี่ยปัญหาหลักเนี่ยเกิดจากช่วงระหว่างข้อต่อกระดูกเนี่ยมันมีช่องว่างคือหมอนรองที่คอยรับน้ำหนัก มันถูกกดทับมากพอกดทับมากมันอาจหมอนรองอาจจะปิ้นพอปิ้นมันก็ไปเบียดบังทางเดินของเส้นประสาทที่ออกมาด้านข้าง จะปวดหลังก่อนเลย แล้วค่อยชาร้าวลงไปที่ขา ถ้าบางรายเป็นมากเนี่ยจะปวดชาร้าวไปถึงปลายเท้าเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอาการปวดสะโพก แล้วชาร้าวลงขาเนี่ยคุณไปตรวจก่อนว่าคุณเนี่ยเป็นสลักเพชรจม หรือกล้ามเนื้อสะโพกหนีบทับเส้นประสาท หรือเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทกันแน่ เพราะการรักษาเนี่ยมันแตกต่างกัน ถ้ารักษาไม่ถูกต้องเนี่ยยังไงอ่ะไม่ตรงสาเหตุอาจจะไม่หายด้วยก็ได้นะครับ